สวัสดีค่ะ แม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้แม่บ้านพามาชมนี่ค่ะ กวักมรกตด่างกอนี้นะคะกอใหญ่ ใหญ่มาก ก็คือแต่ละกิ่งนี่ก็คือใหญ่มากนะคะ คือถ้าเทียบกับตัวคนเรา อันนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็กิ่งนี้เป็นกิ่งที่สวยมาก มี19ใบมงคลนะคะ กิ่งนี้ ด่างสวยและมี19ใบมงคล นี่ค่ะกอนี้เขาก็จะมีแต่กิ่งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนี่ เทียบกับมือแม่บ้านเนาะกิ่งนี้ก็คือด่างน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาให้หน่อมาก็คือหน่อด่างนี่ หน่อของเขา นี่ กิ่งด่างของเขานะ อันนี้ก็คือมันเผือกก็เดี๋ยวมันก็จะไหม้ไปอยู่แล้วนะคะ นี่มันเผือกนะ ก็สำหรับกวักมรกตด่างฟอร์มกอนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเวลาเขาแทงหน่อ เขาจะแทงทุกกิ่ง ทุกๆกิ่งของเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อนะคะ ทุกคน เนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันมีกับกาบเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อ นะคะเดี๋ยวเขาจะแทงหน่อ มันก็จะเป็นฟอร์มกอเร็วก็คือแทงแต่ละที แทงหน่อแต่ละทีก็อาจจะได้3 ถึง 4หน่ออย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ กิ่ง นี่กระถางนี้ก็คือ ใหญ่มากสมบูรณ์มาก นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็คือแบบด่างสวยแบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดใครเอาไปตัดชำตัดขยายนะคะ ก็คือได้เยอะมากนะคะ นี่ น่าจะมี นี่นะคะ กระถางนี้แม่บ้านขายอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้าน จะลงเป็นเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวไว้ให้นะคะสำหรับติดต่อเนาะสำหรับใครที่ อยากจะซื้อนะคะนี่ค่ะ ใหญ่มากนะ นี่ค่ะ คุณพ่อบ้านมาอัดมาถ่ายให้หน่อยเด นี่นะคะ นี่ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ถ้าเทียบกับตัวแม่บ้านเองค่ะทุกคนมาดู ใหญ่มาก เอาไปวางประดับนี่มงคล ก็คือสวยมากนะคะ แล้วก็มีกิ่งที่มี19ใบมงคลด้วยนี่ เขาก็มีกิ่งด่างบ้างด่างน้อยบ้างนะคะนี่ เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาด่างน้อยเนี่ยเขาจะเป็นกิ่งที่หาอาหารเลี้ยงโขดเลี้ยงลำต้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ Facebook ใส่ไว้ใต้ลิงก์นะคะสำหรับติดต่อเนาะสำหรับใครที่ชอบ โอเคค่ะ